ภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นั่งสมาธิเด้อตามรายนั่งสมาธิเด้อ นั่งแต่ผู้ใหญ่เพิ่นก็นั่งเด้ ว่ามันนั่งแต่พวกเธอเด้ บุญเด้เนี่ยเพิ่นมาทำบุญนี่ล่ะบุญใหญ่กว่าทุกบุญเลย บุญใดก็บ่ทอสู่มาทานศีลภาวนา ทานศีลภาวนาเนี่ยเป็นบุญอย่างยิ่งเลยครบสูตรเลย ตามพระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้ ส่วนมากบ้านเฮานี่แค่แต่ให้ทานซื่อๆศีลบ่รักษาภาวนาบ่มี โว้ย ไปบ้านใดก็เห็นคือกันหมด มันก็เลย โอ้ยเบิ่งแล้วก็ คือสิบ่เท่าใด ได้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 ไป ให้ทานเท่านั้น แล้วก็วางจิตบ่เป็นอีกซ้ำเนาะ วางจิตบ่เป็นนี่มันเป็นจั่งใด คันวางจิตบ่เป็นมันก็ได้น้อย ให้ทานเพื่อหวังผล ได้น้อย <coughs> บ่ต้องหวังหยัง นั่งสมาธิโลด เอาให้นิ่งๆ ได้บุญมากก็นั่งเว้ากันให้กันฟัง รู้ลมหายใจเอาไว้ซื่อๆ เป็นบุญแล้วง่ายที่สุดง่ายก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน ง่ายคัก แค่ละ <coughs> ดับอารมณ์เจ้าของบ่ให้มันโกรธ บ่ให้มันฟุ้งซ่าน บ่ให้มันขุ่นเคือง ให้มีอารมณ์อยู่ สงบนิ่ง ใน ปัจจุบัน ให้มีอารมณ์ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว เฮ็ดงานอยู่ก็ให้ตั้งมั่นอยู่งานนั้น นั่งอยู่ให้ตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจ บ่ว่าตั้งแต่สักอาชีพ อาชีพใดๆ เฮ็ดได้เบิดเลย ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ก็สิเห็นความเจริญของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ แค่เฮ็ดงานอยู่กับเอาจิตตั้งมั่นไว้ ระลึกเห็นคำอาจารย์เว้า ระลึกเห็นคำพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ โดยนำมาซึ่งภิกษุ มาถ่ายทอดบอกสอนแล้วก็แชร์เฮ็ดงานอยู่ อันนี้ปล่อยตั้งแต่อารมณ์ไปคุยกันฟุ้งว่าซั่น บ่ระงับ บ่เอาเจ้าของ บ่สอนเจ้าของ คันไปใกล้กันก็บ่ได้ คุยกัน คุยเรื่องธรรมะ พระพุทธเจ้าว่าดีกว่าไปคุยเรื่องโลกโลก สุมหัวทุกธรรมะกัน นี่คุยออกมามีแต่เรื่องโลก หาประโยชน์บ่ได้แม้แต่น้อย บ่เกิดเลย เป็นส่วนมาก น้อยบุคคลที่สิเฮ็ดได้ <coughs> การฝึกตัวเองเนี่ย ให้อยู่ในอารมณ์เดียวเนี่ย นั่นล่ะเป็นบุญที่สุด ดับบาปอกุศลได้ ดับกรรมได้ กรรมสิดับไปทุกขณะจิตที่เฮ็ดที่ทำ บ่แม่นมาวัดจะเอาเรื่องโลกโลกมาคุยกัน วางมันไว้ใน หลายส่วนมากหลายตั้งแต่วางธรรมะทิ่ม เออ มื้อนี้พระเทศน์ให้ฟัง แสดงให้ฟัง พอออกไปในวางทิ่มแล้วบ่ได้ติดไปเลยธรรมะ พูนไปคุยกันพุ่งอยู่ในบ้านพุ่นบาดเลย โอ้ย บ่เจริญ เว้าแต่เรื่องบาปกรรมเว้าแต่เรื่องโลกโลก บาปกรรมเนี่ยมันอยู่บ่อนใดมันเกิดหม่องใด มันอยู่สามข้อเท่านั้นนี่กายวาจาใจ ถ้าผู้ใด สำรวมเอาไว้ได้เฮ็ดสามข้อนี้ได้ ในฝั่งที่เป็นกุศล ก็สิเกิดบุญเกิดกุศลอาจจะได้อย่างต่ำสุดก็ได้เป็นมนุษย์ คัน เฮาวาง บ่รักษาเลยเนี่ยสามข้อเนี่ย กายวาจาใจเนี่ยบ่รักษาเอาซะเลยเนี่ย ทุกขติวินิบาตนรกเป็นที่ไปบ่ต้องสงสัยเลย บัดนี้เราเห็นแล้วว่าหลายหมู่บ้านหลายจังหวัดหลายอำเภอ เราไปเที่ยว ไปเห็น คือกันหมด ให้ทานอย่างเดียว ศีลบ่รักษาภาวนาบ่มี บ่ทันบ่ทันบาปเลย บาปดึงไปกินก่อนหมด บาปลากลงนรกเบิดเลย บาปนี่มีกำลังมากสามารถลากคนหมดโลกน่ะไปนรกได้ บาปมีกำลังมากกว่าบุญบุญกำลังมันน้อย มันสู้บาปบ่ได้ ตกลงมันก็เลยไปทุกขติวินิบาตนรก แม้ว่าเฮา บ่ได้เป็นสมณะบ่ได้เป็นนักบวชบ่ได้เป็น ผู้ถือศีล เฮาเฮ็ดกินเฮ็ด การเฮ็ดงานตาม สติตามกำลังตามความรู้ ตามอาชีพแต่ละคน อันนี้ก็ละบาปอกุศลได้ ละบาปอกุศลจั่งใด ก็ระวังกายวาจาใจนี่ล่ะ เท่านั้น ก็เป็นละบาปอกุศลได้แล้ว มันเฮ็ดบ่ยากเด้ แค่บ่ฆ่าสัตว์บ่ลักทรัพย์บ่ผิดในกาม แค่บ่โกหกบ่พูดส่อเสียดบ่พูดหยาบบ่พูดเพ้อเจ้อ ให้ละจากกามพยาบาทเบียดเบียนแค่นี้ใจ สามข้อเท่านี้ บ่ได้ยากเลยสมบูรณ์ไปเบิดเลย ทุกอย่าง แม้แต่คนก็ดีพระก็ดี คันถือสามข้อนี้ได้ บ่ธรรมดา ถ้าพระก็ประกอบกับ ศีลสมาธิปัญญาเข้าไปยิ่งจะได้มาก ผู้ใดเดินจงกรม ทำ ไปตามพระศาสดาบัญญัติคือศีลสมาธิปัญญา ครบแล้วมรรคแปดนั่นหรือสมถะและวิปัสสนา บุคคลนั้นสิเป็นผู้มีศีลอันสมบูรณ์ เป็นพระก็ตามเป็นฆราวาสก็ตาม ศีลสิสมบูรณ์หมดแล้ว บ่ต้องจำเป็นไปรักษาแล้วมันสมบูรณ์มาเองหมดเลย มันบ่มันบ่เฮ็ดแล้ว ศีลสมาธิปัญญา เป็นของมรรคแปดเด้ สามข้อ เฮ็ดแม่จากได้ อย่างขี้ร้ายก็ต้องรักษากายวาจาใจอย่างขี้ร้ายก็รักษา ใจตัวเองอีกให้อยู่ในอารมณ์เดียวตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวบ่ว่าแต่สิเฮ็ด การงานใด ไถไร่ไถนา นี่ เราพูดแต่พื้นๆขึ้นมา ก็ยังเฮ็ดได้อยู่ สินับหยังว่าพวกนั่งเฮ็ดหนังสือเขียนหนังสือ พวกเฮ็ดงานในโรงงาน พวกใดก็ตาม ถ้าสิเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดได้เบิดเลย เป็นขี้ข้าเขาก็เฮ็ดได้ เป็นข้าทาสน่ะบริวารน่ะก็เฮ็ดได้ มีอยู่คลิปหนึ่งไปทำงานต่างประเทศ เขาก็มา บอกมาเว้า เขาเฮ็ดอิหยังบ่ได้สนใจกับไผเขาเฮ็ดอยู่ในกายตลอดที่นี่เจ้านายเขาก็ฮักบัดนี้ ก็บ่เว้าให้ฟังหลายเว้าฟังส่ำนี้ เขาก็ พยากรณ์ตนเองได้เลยว่าเขาได้โสดาบันแล้ว มันมันมันก็ต้องเฮ็ด คันอยากได้เด้อ เคลียร์เอาไว้บอกเอาไว้ คันบ่อยากได้ก็คือทุกขติวินิบาตนรกเป็นที่ไปเรามองเห็นเลยเราจะกล้าพูด มองเห็นคักๆเลย มองเห็นฮอดเจ้าของว่าบ่ตกนรกอีกแล้ว อ่ะมื้อนี้รับอนุโมทนา ก็ดีแล้วได้ตั้งสิบนาที หโยโทปะละโททิโรวันนะโตปฏิภาณโท สุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอิทิกัจจติ อายุงทัตวาพลังวันนางสุขันจะปฏิภาณโท ทีขายุยาสวาโหติยัตถายาทูปปาทติติ กาเลททันติสปัญญาวทันยุวีตมาชลา กาเลนทินนังอริยสุอุชุภูเตสุตาทิชุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปลาโหติทักขินา เยตัฏฐาอนุโมทันติเวยาวจังกโลนติวา นาเตนาทักขินาโอนาเตปิปุญญัสสะภาชิโน ตัสมาทะเทอปริวานาจิตโตยัตถาตินังมหพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาหุนติปานินันติ กินข้าวบัดนี้